ศักดิ์สยามชิดชอบเป็นทายาทโดยตรง
โอ้
ในสายเลือดและก็ของผู้ก่อตั้งพรรคภูมิใจไทยครับตอนนี้ต้องยอมรับว่าคุณศักดิ์สยามคือตัวเปิดในการเดินหน้าเกมทางการเมืองแต่บริบทกำลังเปลี่ยนจากพยานหลักฐานที่อ้างว่าเข้าไปซื้อหุ้นนั่นแหละศาลก็วินิจฉัยเช่นเดียวกันว่าเส้นทางการเงินน่ะที่แท้จริงเป็นเงินของคุณศักดิ์สยาม
ครับ เป็นช่วงระยะเวลาภายหลังที่นายศักดิ์สยามโอนหุ้นบุรีเจริญให้กับสุภวัฒน์ในปี
ในปี 61
61 ทำไมไม่ปรากฏว่าช่วงเวลาก่อนการโอนหุ้นคือช่วงเวลาก่อนปี 61 เนี่ยคุณสุภวัฒน์และหจก.บุรีเจริญเนี่ยไม่มีการบริจาคเงินเข้าพรรคเลยหรือมีความเกี่ยวโยงกับพรรคภูมิใจไทยมาก่อนเลยว่าไป
ประเด็นต่อมาเมื่อลงมติ 7-1 ว่าขาดคุณสมบัติและพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีมันจะลากยาวเป็น
ครับ
after shock ไปไหนครับ ไปที่พรรคไปที่เงินบริจาคพรรค ไปที่ทรัพย์สินส่วนตัวที่สำแดงของคุณศักดิ์สยามชิดชอบครับ
นั้นเรามาไล่แต่ละข้อพิรุธการพิจารณาการวินิจฉัยของศาลนะครับพิรุธแรกเนี่ย อันนี้เลยครับตั้งแต่ปี
62
62 นายสุวัฒน์เกษมสุขเนี่ยบริจาคเงินส่วนตัวเข้าพรรคภูมิใจไทย2.7 ล้าน
นี่เดี๋ยวมันจะติดลมนะครับหนึ่งถ้าบอกว่านายสุภวัฒน์
นะ ครับ
นะครับไม่มีรายได้พอที่จะจ่ายภาษี นายสุภวัฒน์รับโอนเงินมาจากโน่นจากนี่แสดงว่าการบริจาคเงินส่วนตัวเข้าพรรคเนี่ยมันต้องเป็นของใครไม่รู้อะ
2.7 ล้านนะครับปี
2.7 นะ
62 หจก.บุรีเจริญคอนสตรักชั่นบริจาคเข้าพรรค4.8 ล้าน
แสดงว่าคนเซ็นในบุรีเจริญผู้มีอำนาจเต็มมันต้องมี behind the scene อีก
2565 บุรีเจริญบริจาคเข้าพรรคอีก6 ล้านบาท
6 ล้านเห็นไหมล่ะกรรมการผู้มีอำนาจคือใครเซ็นเข้าไปในใครเงินมันอยู่ตรงไหน
คำถามพิรุธที่เขาหาคำตอบอยู่เป็นช่วงระยะเวลาภายหลัง
ครับ
ที่นายศักดิ์สยามโอนหุ้นบุรีเจริญให้กับสุภวัฒน์ในปี 61 เห็นยังฮะโอนตั้งปี
ในปี 61
61 แต่ขั้นตอนตั้งแต่ปี 62 65 อะไรตั้งแต่บริจาคพรรคเนี่ย
ครับ
เคลื่อนตลอดทำไมไม่เหตุผลคือ ทำไมไม่ปรากฏว่าช่วงเวลาก่อนการโอนหุ้นคือช่วงเวลาก่อนปี 61 เนี่ย
ครับ
คุณสุภวัฒน์และหจก.บุรีเจริญเนี่ยไม่มีการบริจาคเงินเข้าพรรคเลยหรือมีความเกี่ยวโยงกับพรรคภูมิใจไทยมาก่อนเลยเห็นยัง
เห็นไหมล่ะ
เขาจับพิรุธว่าเฮ้ย มีการบริจาคแต่ปี 62 ก็คือเป็นช่วงระยะเวลาภายหลังจากที่คุณสยามโอนหุ้นบุรีเจริญให้กับสุวัฒน์แล้วแต่ทำไมก่อนหน้านั้นทั้งหจก.บุรีเจริญและคุณสุภวัฒน์เนี่ยไม่มีความสัมพันธ์กับภูมิใจไทยมีการบริจาคเลยหรือ
62 65 นี่
นี่อันแรกพิรุธแรก
อันแรกพิรุธแรก
ใช่ไหมครับ
อ้าวพิรุธ ศาลเนี่ยพิจารณาวินิจฉัยพิรุธต่อไป
นี่ฮะ
สุภวัฒน์เคยเบิกความว่า
ไม่เคย
เคยเบิกความก่อนรับโอนหุ้นนะไม่เคยบริจาคเงินให้พรรคภูมิใจไทย แต่สุภวัฒน์พอมาถือหุ้นบุรีเจริญ
ครับ
ภูมิใจไม่เคยมีความผูกพันเกี่ยวข้องใดๆอันเนี้ย แต่พอศักดิ์สยามโอนหุ้น
ไปหลังโอนหุ้นเพียบ
ปังเข้าไปบุรีเจริญ สุภวัฒน์บริจาคเข้าภูมิใจไทยทันทีเห็นไหมครับ
นี่ไงที่เมื่อกี้เนี่ยพี่รุต
เพราะฉะนั้นเงินบริจาคอย่างเงี้ยกรรมการบริหารพรรคเลขาธิการพรรคนายทะเบียนพรรค สะดุ้งสะเทือนเหมือนกันครับ
บทสรุปว่ายังไงบทสรุปก็บอกว่าจากข้อพิรุธประกอบกับพฤติการ แวดล้อม จึงเห็นได้ว่าผู้ถูกร้องก็คือคุณศักดิ์สยาม
ผู้ถูกร้องคือคุณศักดิ์สยาม
กับคุณสุภวัฒน์เนี่ย ตกลงนำเงินของคุณศักดิ์สยามไปทำธุรกรรมต่างๆในนามของคุณสุภวัฒน์
นายสุภวัฒน์ครับ
เอาเงินของคุณศักดิ์สยามไปทำธุรกรรมในนามของคุณสุภวัฒน์
ขั้นตอนสุดท้ายคือมีการนำเงินไปซื้อกองทุนในชื่อนายสุภวัฒน์และขายกองทุนเพื่อนำเงินไปจ่ายให้นายศักดิ์สยามเป็นเงิน119 ล้านบาทครับ
มันดูเหมือนวนๆนะ
โอ้โห
มันเหมือนดูวนๆไหม
ใช่
ก็
วนลูป
ดังนั้นเงินจำนวนดังกล่าวยังคงเป็นของนายศักดิ์สยามซึ่งนายศักดิ์สยามยังคงไว้ซึ่งความเป็นหุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้นในห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นโดยมีนายสุภวัฒน์ ดูแลห้างหุ้นส่วนจำกัดแทนนายศักดิ์สยามมาตลอด